มาแล้วจ้า เนี่ยเอาอันนี้ก่อนนะมันปู โอเค วางแล้วจ้า ต่อไปนี้ลุงจะทำเมนูของกูรู <laughs> เริ่มเลยนะครับ เอากระเทียมหน่อย โอเคนะ
แล้วก็ไม่ติดนะไม่เปิดหัวแก๊สอะนะไม่เปิดหัวแก๊สอะ
<laughs>
เริ่มจากอะไรครับลุงนี่
อันนี้น้ำมันพืชครับ
ท่านเนี่ยสมัยสั่น มันยังไง มันตื่นเต้นหรือ
ยังตื่นเต้นอยู่
มันอ๋อตื่นเต้นนะไม่ได้ของขาดไม่ได้ฮะโอเคนะ
<laughs>
ลุงยังไม่ได้บอกเลยวันนี้ลุงจะทำเมนูอะไร
ปูผัดผงกะหรี่แต่ไม่ใส่ผงกะหรี่จ้าแต่ไม่ใส่ผงกะหรี่จ้า
ไม่เป็นปูผัดผงกะหรี่ได้ไงไม่ใส่ผงกะหรี่ งงไหมล่ะ ผมก็เริ่มงงเหมือนกันแหละ
ชายลูกสาวไม่ชอบ
แล้วปกติลุงชอบไหม
ก็ไม่ค่อยชอบก็ไม่ค่อยชอบจ้ะ
อ๋อ
อันนี้เหลืองแล้วเอาปูลงจ้า
ถ้าไม่ใช่ปูม้าแล้วเป็นพวกปูดำปูทะเลก็ได้ใช่ไหมลุง
ได้หมดจ้าขอให้เป็นปูได้หมด
ปูพงศิษฐ์ได้ไหมฮะ
อ๋ออันนั้นไม่ได้จ้ะ เอาแล้วปูเราเริ่มจะใช้ได้แล้ว
น้ำตาลนะฮะ น้ำมันหอยฮะน้ำมันหอย
หอยก็
ซีอิ๊วดำ
เกลือนิดนึง
เน้นแน่ ระวังนะผมตอกไข่ได้ไหม
ได้เอา2 ฟอง
2 ฟอง เรามาดูนะฮะว่าจะแตกอีกหรือเปล่า เทไข่นะฮะ โอ้ยไข่แฝดอ่ะ
ใส่พร้อมกันเลยครับ สุดยอด นี่ชิมบ้างชิมบ้าง
ไม่อร่อยต้องบอกอร่อยอ่ะ
อะไรพอดีว่าพอดีแล้ว
ได้นะ
พอดีแล้วโอเคเสร็จแล้วครับ ตักได้เลยตักได้เลย เมนูกูรูเรียบร้อยแล้วครับ เชิญรับประทานได้ครับ โอเคครับ นี่คือเมนูของผมครับ เมนูของ กูรูของกูต่อไป ตอนต่อไปคอยดูเอานะครับก็จะทำให้กินต่ออีกครับโอเคนะครับ เอามาพากันกิน
จะดีหรอ